นายวรัญยูเหมือนรัก
ที่เดี๋ยวมาถามอาจารย์ว่าอ่าทำไมพ่อดาวได้เกียรติขนาดนี้ หรือว่าน้องดาวได้รับเกียรติขนาดนี้มา อาจารย์ครับอ่าก็ได้รับเกียรติได้ใบประกาศนียบัตร เอฟ ซี เขาอยากทราบว่าได้ทำไมต้องได้ได้ใบนี้ แม่กล้อง
คนสอนสร้าง คือเหตุที่ได้มอบเกียรติบัตรนี้ให้
เออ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 โอ้เย็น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  เย็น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  เย็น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 โอ้ยรู้จักทำด้วยนะ
น้ำอะไรมันหก
หนูหนูถ่ายคลิปอยู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูที่คลิปเด้อไหนไปอยู่ฝั่งไหน
หันหน้ามา ระยะไกลระยะไกลฝั่งนี้
อ่ะน้องดาวโบกโบกโบกลูก โบกโบกโบกอ่ะน้องดาวโบกโบกโบกเออน้องดาวโบกโบกโบกอ่ะโบกโบกโบกอ่ะ เออเออโบกโบกลูกโบกเออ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 โอ้เย็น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  เย็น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  เย็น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 โอ้ยรู้จักทำด้วยนะโอ้โอ้สุดยอดใช่ค่ะ อ่ะพัดพัดลูกพัดพัดวีจะได้เย็นเย็นสบายเออเย็นสบาย โอ้
ไว้
ระวังระวังหัวพระอาจารย์ลูก อ่ะทำดีๆทำดีๆพี่ดาวทำดีๆ
เดือนไหม ไม่
พัดดีๆหนูดาวเออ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 นั่นแหละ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  เออพัดไปลูกพัดไปเออโอ้ยจะให้พระอาจารย์ไหมพระอาจารย์ไม่รับวางเลย
เอาเอา action เร็วเร็วเอาเร็วเร็วจะได้เสร็จ พัดเร็ว เอาพัดพัดพัด ใครร้อนใครร้อนสงกรานต์ ไม่
โอเค
จะคืนไวแท้
พอแล้วครับอาจารย์
มันขอคืน
ครับ
ครับ
ซ้อมไม่ได้เตรียมไม่ได้ แสดงแบบ
ให้น้องดาวถวายเองเลยมา
ค่าตัวสองคนร้อยเลย
เอาทราบตัวสองคนร้อยหนึ่งใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะพระอาจารย์ โอ้ นี่คือประวัติผมเองครับพระอาจารย์ อันนี้พอสังเขปนะครับถ้าเอามาหมดมันไม่หมดครับ <laughs> เออ
อาทิตย์มายืนอยู่พี่นะ
เขาห่มพี่นะลูก
พี่นะมายืนอยู่พี่ เอา เอา
พายงามก็มานะคะวันนี้
ไม่รู้ว่าลองดู
เอารางวัลไปก่อนแล้วสามสามตัวถือพัดไป
เอา
เอาให้ลูก
คนเนี่ยเนาะคนไหน
ใส่สามนั่นเลยพ่อ ใส่สามเส้นเลย
โอ้ยจะได้มัน
ตั้งกลาง
ดาวพัดด้วย <laughs> ดาวพัดด้วย พี่เลิศพี่เลิศ หัวพระอาจารย์พี่เลิศ
สูงก่อนสูงก่อน ไม่
<laughs>
เข้าว่างเลย
โอ้ยหญิงอันรับโทรศัพท์ให้นางหน่อยอยู่ฝั่งนี้ไม่ไม่เนี่ยถุงฝั่งนี้ถุงกางเกง ใช่ มา
เอาโบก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 
ค่ะ ส่งแล้วค่ะ จ้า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  ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ จ้าจ้าจ้า ทานของเรานะคะ โอ้ รู้สึกว่าคุณจะเติมน้ำแดงกี่รอบแล้ว
ทำไมหน้าตาดีๆถึงไม่เป็นของเขาหมดเลย
ไม่ใช่เขาบอกว่าหน้าตาดีๆไปทางเขาหมดเลย ต้องบอกแบบนี้
ทำไมลูกฉันไม่เอาอย่างนี้มั่งเหรอ
คำคุณคุณเชิญ นายสุภัฒน์โพธิ นายสุรวิทย์สิริพานิชสกุล
ดาวมงคล
คุณภาวี คุณภาวีนักกุยบุตรปุระ
ตอนนี้เข้าพิธีการเรารับ
ดรบุญเลี้ยงฉิมมาลี ดรสมศรี บุญมี
บรรยากาศ รับเกียรติบัตรนะคะ
โอเค
ศาลาเอราวัณ
Next เอ่อ Bulgaria
ศาลาเอราวัณนะคะ
Bulgaria ดรวาซิลกา โซติโรวา ดรอีลีเปโตรโซ วา บุลแกเรีย ดรอเบดอิสลามทิปูบังกลาเทศ นายประนนท์ไม้อ่อน Okay. From Myanmar, Myanmar, please. Mister Kun Thomas, Myanmar. นายสุพันธ์สอนชัย
ที่สุพรรณอ่ะ
Professor Doctor Marcelino Balanquit, Philippines.
Okay. From the Philippines, may I call on Professor Edna Simbulan, Pampanga Agricultural State University. Madam Edna. Professor Leonora Santana of Bulacan Agricultural State College. From Nueva Ecija University of Science and Technology, Doctor Maria Lourdes Quijano. We have to acknowledge also the Assistant Director of Tarlac State University, Professor Douglas Ferrer.
Thank you so much. ต่อไปนายสำเร็จไพรบึงค่ะ นายสำเร็จไพรบึง ดรปิยลักษณ์เพชรแอง
ตายแล้ว บ่ได้ยินบ่ฮู้เพิ่นมาเพิ่น
รองศาสตราจารย์ดรอรแจ้งสว่าง นางพงลดาสังฉิมค่ะ
นายจำนายเพิ่น
นายไพรัตน์สุขศรี นายนิรุตสารางาม ต่อไปแต่งตัวหล่อๆนะคะหมอช้าง นายวรัญยูเหมือนรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ส่งหน้า
ขอถ่ายรูปไม่ไม่ขอถ่ายรูปหน้า นั่งลงโอเค นั่งลง
ต้องไปกราบนมัสการอาจารย์
ไปกราบใช่
เพราะว่าที่ให้เกียรติเราที่ได้มามีส่วนร่วมในครั้งนี้
ถ่ายรูปหันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูปนั่งตรงกลางถ่ายรูป เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ที่เดี๋ยวมาถามอาจารย์ว่า ทำไมพ่อดาวได้เกียรติขนาดนี้ หรือว่าน้องดาวได้รับเกียรติขนาดนี้มา อาจารย์ครับ ก็ได้รับเกียรติได้ใบประกาศนียบัตร เอฟ ซี เขาอยากทราบว่าได้ทำไมต้องได้ได้ใบนี้ แม่ก็
สอนช้าง คือเหตุที่ได้มอบเกียรติบัตรนี้ให้ก็หมายความว่า คนที่ฝึกช้างได้ดี สอนช้างได้ดี เลี้ยงช้างได้ดี นั่นคือเป้าหมายหลักต้องให้รางวัลคนที่ เลี้ยงช้างดี สอนช้างดีไม่กินเหล้ามีศีลธรรมนั่นแหละช่วยเหลือสังคม
ในในสายบุญด้วยใช่ไหมครับ
ใส่บุญด้วย ก็คือให้เกียรติความยกย่อง ว่านานาชาติเขายอมรับ
บวร
บวร
บวรบ้านวัดโรงเรียน
คือไม่ได้คนว่าไม่กินเหล้าใช่ไหมกินศีลห้าแล้วไปเรื่อย
นานาชาติครับ สันติภาพสันติภาพ
เป็นคนที่ดี
อ่างั้นผมกราบลาแล้วครับอาจารย์
ให้เกียรติคนทุกคน
พอเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน้านี้หน่อย
นะ
ขอเราไล่รับเกียรติบัตรมาแล้ว
ทำได้นะครับ
เดี๋ยว
มาดาวมานี่มาได้ นะพี่ดาว
เดี๋ยวรอน้องดาวก่อน
ให้นันดาวไปถ่ายรูปเก็บภาพไว้ก่อน นะต้องมา
ไม่ยิงแล้ว
เรามาเก็บภาพไว้นะครับที่ครั้งหนึ่งนะครับเราได้เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้รับ
โอ้
ฮะดาวเก็บ
โมเมนต์ว่าได้กันทุกคนเลยค่ะ เอาไป หมุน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  นั่งลงคุณนั่งได้บละฮอน เออ เออระวังข้างหลังถึกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 